ไม่รู้แล้วนะ
แตงโมหรือเปล่า
โอ๊ยโอ๊ยพอเดี๋ยวแม่จะล้ม มา คิดถึงลูก อย่าร้องไห้ ตัวบิวเลยบิว อย่าร้องลูก
พาแม่ไปสิบห้านาทีเร็วใช้คุ้ม
ฝากทันด้วยลูก
ปากเบี้ยว
แม่ฝากเบลด้วยนะ
แม่นั่งก่อนค่ะ
คิดถึงลูก
เคลียร์เคลียร์เร็วเร็วห้านาที
น้องไง แม่ขอพวงมาลัยมาไว้แม่หน่อย
แปลมาลูกมา
ไม่เอาเดี๋ยวให้นาไป
สวัสดีค่ะ อย่าดื้อลูกตั้งใจเรียน
ไม่ได้นึกหน่อย
หนูพูดจาไม่เพราะลูก
ไหน
ท่าดีนะคุ้มนะ โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ให้หนูตั้งใจเรียนนะลูกนะเป็นคนดีนะลูก
ไม่มีความสุขมาก
ฮะ
อยู่ข้างนอกแม่
จดหมายอะ ฮะ
อยู่ข้างนอกเป็นไงบ้างแม่
ดีลูกทุกคนรักหนูลูก แต่เวลาพูดจาอะไรอะต้องคิดนะลูก อืม
อาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรหรอกแม่จริงๆมันมันมีหลายอย่างที่มันพูดไม่ได้ไงหนูก็พูดได้ที่หนูพูดได้
ไม่เครียดลูก อืม ไม่ต้องพูดลูกอย่านินทาเพื่อนไม่เอาลูกไม่พูดไม่ขอบคุณค่ะ
อืม
อืม
ข้างนอกหนูมีแฟนคลับไหม
มีลูกมีเยอะมากแต่หนูต้องมาพึ่ตัวดีลูกแล้วหนูพูดอะไรไปต้องระวังคำพูด ขอโทษแฟนคลับด้วยขอโทษทุกๆคนที่หนูพูดจาไม่ดีอะลูกอืม
อืมวันนั้นหนูขอโทษไปแล้วอ่ะ
อืมแล้วระวังคำพูดลูกพูดจาดีๆ
ป้าว่าน้องเป็นไงบ้างอะ
เขาก็เป็นห่วงหนูว่าลูกทุกคนเป็นห่วงหนูหมดแหละอืม
อยู่ที่นี่เหงานะ
หนาวเหงาอืมแม่รู้แม่เข้าใจหนูไม่ต้องร้องลูก นันฝากดูเบลด้วยนะลูก
ค่ะ
อยู่ด้วยกันนะลูกสี่สาวแม่อยากให้อยู่ด้วยกันสี่คนนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะอยากเหมือนกันเลย
อืมลูก อยากกลับบ้านเออ ไม่ต้องร้อง
แบบป้าเป็นไงบ้าง
ป๊าป๊าสบายดีลูก
หนูเขียนโปสการ์ดไปแม่ได้อ่านเปล่า
อ่านทุกวันเลยอ่านทุกวีคแหละ
หนูเขียนโปสการ์ดไปให้แม่ด้วยนั่นนั่นหยิบกระเป๋าให้หน่อยดิ
อยู่ไหน
อยู่
เดี๋ยวหาให้คุยไปเดี๋ยวหาให้
ไม่รู้อยู่เก้าอี้มั้งไม่ได้ไหม หนูเขียนโปสการ์ดไว้ให้แม่
โอ้นะจดหมายอ่านทุกวันนะลูกอ่านก่อนนอน
แล้วหนูค่อยอ่านทีหลัง
อืม จำคำคุณรักได้ไหมที่คุณรักสอนหนูว่าไง จำแล้วท่องให้ขึ้นใจว่าต้องทำแบบไหนลูก แล้วอย่าพูดคำหยาบพูดจาให้สุภาพอยู่ในบ้านทุกคนดูหนูอยู่ เข้าใจไหมลูก
อืม
คิดเยอะๆก่อนพูด
วีที่แล้วมันทนไม่ไหวจริงเหรอแม่
ไม่ได้หนูก็ต้องอดทนไงลูก หนูจะไป ตั้งใจเรียนอย่าไปฟังคนอื่นลูก รู้ไหม
อืม
อยู่กับเพื่อนอยู่กับนันกับปูกับลูก แม่ชอบให้พวกหนูอยู่ด้วยกันป๊าป๊าทุกคนก็ชอบอืมรู้ไหมลูก
อืม ตลกใช่ไหม
ใช่น่ารักดีแล้วพูดจาเพราะๆลูกเพราะว่าหนูออกสื่อไปทุกคนฟังหนูหมด
ไม่หรอกถ้ามันไม่มีอะไรหนูก็ไม่ได้พูดในนี้อยู่แล้วหนูก็เล่นกับเพื่อนอยู่ที่แม่เห็นนั่นแหละ
เอาผ้าอย่าเอาผ้าไปโพกหัว
ทำไมอ่ะ
มันไม่น่ารักเลยลูกหนังยางไม่เอามาให้แล้วอ่ะอืม
เอามาหาฉัน
ตั้งสติดีๆลูกคิดเยอะๆเออหนูจะกินเยอะอ่ะ
หนูขี้อ้วนมากอะแม่ หนูไม่กินไม่ได้บางทีหนูจะไปว่ายน้ำก่อนไม่ได้
หือ ก็เล่นโยคะไงออกกำลังกายเยอะๆลูก
อืมออกวาง
ออกทุกวันบอกบ่อยๆลูก
วางอยู่ตรงนู้นมั้งไม่แน่ใจที่วางตอนนั้นใช่เปล่า
อ๋อโอเค ว่า
อืมตอนแรกหนูจะเขียนโปสการ์ดให้แม่เยอะกว่านี้แต่ไม่มีเวลา
อืม อืม
แล้วพ่อพ่อว่าไงบ้างอะ
พ่อก็บอกว่าให้หนูตั้งใจเรียน
โชว์หนูอะเขาพูดถึงโชว์ไหมเขาโอเคไหม
พ่อเขาไม่มีบัตรเข้ามาดูไม่ได้อะบัตรมันหายาก
จริงเหรอ
อืม
แต่หนูเห็นแม่กับป๊ามาตลอดแล้วนั้นหนูเห็นอาม่าอาม่านั่งโบกมืออยู่น่ารักมาก
ใช่ ใช่ อืมม่าเขาก็ดูอยู่ลูก
อืม
เย้ถ่ายรูปกับแม่แม่หนูเขียนโปสการ์ดไว้ให้แม่
แล้วยาไปยาหมดยังลูก
ยา
อืมหนูออกกำลังกายเยอะแม่เอาผลไม้มาฝากเดี๋ยวพี่เขาเขาปอกเข้ามาให้กีวีไง
จริงเหรอ
อืม
อืม
หนูเยอะมากๆเลยลูก
หนูเขียนถึงพ่อถึงพวกอ้อมพวกเชียร์ด้วยแม่ทำเรื่องจบให้หนูด้วยนะได้ทำไหม
เออ เรียบร้อยแล้วลูกทางมหาลัยเขาส่งมาให้แม่แล้ว
จริงเหรอแล้วหนูจะได้รับปริญญาเมื่อไหร่
อืม ใต้เดือนปีหน้ากุมภาแต่เดี๋ยววันเดี๋ยวเพื่อนบอกแม่อีกทีหนึ่ง
อ้อมได้ดูเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ดูอ้อมอยู่ต่างจังหวัดอืม
เหรอได้คุยกับอ้อมบ้างไหม
ไม่ได้คุยแต่เจียโทรมาหาแม่อยู่
แล้วไปพี่สี เหรอมันว่าไงบ้างมันต้องมาด่าหนูแน่
อืม ไม่ได้ด่า
จริงเหรอ
อืม
ก็คงดูกับพวกบ้านพี่โจพี่ออมใช่ไหม
ทุกคนเชียร์หนูอยู่ลูกทำให้ดีๆลูกทำโชว์ให้ดีตั้งใจแล้วมีสติ นั่งสมาธิทุกคืนนะลูกนะแล้วสวดมนต์ก่อนนอนแม่สอนว่าไงไม่ค่อยเห็นนะพักหลังอ่ะ
แม่เห็นหนูนั่งไหมอ่ะ ช่วงหลังหนูโดนไล่นอนเร็วหนูก็เลย
ก็หนูต้องนอนเร็วๆไงลูก
ไม่
อืม
ไม่จัดของ
แล้วอย่ากินขนมหวานเยอะอ้วนยามันหวานแม่เห็นหนูกินตลอดเลยอ่ะ
หนูกินแค่ตอนของสปอนเซอร์มานะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินแล้ววีนี้น้ำหนักหนูลงใช่ไหม
อืม
ในกล้องบวม
ใหญ่มาก
โอ้ขาใหญ่มาก
อืมก็แม่บอกให้หนูใส่สเตย์ที่แม่ซื้อให้ไง
ไม่ได้เอามาเอาคืนไปแล้ว
ใส่ไว้ทุกวันนี้เลยลูกมันหนาวก็ใส่ให้มันแก้หนาวไง
หนาวมากอืม
อืมหนูก็ใส่ทุกวันเอามาอีกไหมเดี๋ยวแม่เอามาให้
หนูเป็นไมเกรนบ่อยมากเลยอะแม่
ก็หนูเครียดไงหนูอย่าเครียดสิลูก แม่บอกให้หนูนั่งสวดมนต์ทุกวันแล้วนั่งสมาธิที่แม่สอนอ่ะอืมทุกคืนเลยลูก
แต่เดี๋ยวนี้ก็สวดมนต์พยายามสวดมนต์ทุกวันเห็นเห็นมั่งใช่ไหม
อืมแม่ก็ดูส่งหนูเข้านอนทุกคืนเลย
โอ้ยแม่แม่หนูนอนดึกมากเลยนะ
อืม
แต่หนูไม่รู้เวลาไม่รู้มันกี่โมงแล้ว
เนี่ยเอานี้ติดไว้หัวนอนพาแม่ไปห้องนอนหน่อย
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อุ้ย
คนนี้ไว้ถ่ายน้ำแม่
น้ำหล่น
โอ้ หนูเอาอะไรอ่ะ เอากระเป๋าไปด้วยอ๋อโทรศัพท์ เดี๋ยวแม่ไปถ่ายรูปกับหนู
อ้วนเท่าแม่แล้วเนี่ย
บ้า พี่มันไวเล็กแม่แม่พี่อะน้องแตงไทยแม่เห็นน้องไหม
สวัสดีค่ะ น่ารักมากเลยลูกอยู่กับอยู่กับพี่เบลเยอะๆนะคะแม่เชียร์หนูด้วย
ห้องนอนอยู่นี่แม่
เอาเหรอลูก ไหนอะ
นี่ หนูจัดห้องบ่อยมากแม่เห็นไหม
ก็หนูเอาเวลาอุ้ยแอร์เย็นมากเลย
โหหนาวมากหนาวมากจริง
อืม
นี่รูปพ่อนั้น
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนกลับพ่อให้
คิดเยอะๆลูกตั้งสติหนูนะสิ่งไหนที่หนูพูดไปหนูก็ขอโทษทุกๆคนที่หนูพูดอืม
หนูขอโทษไปแล้วแหละหนูบอกแล้วหนูพูดไปหนูก็ไม่ได้คิดหรอก
อืมก็ต้องคิดก่อนพูดไงลูกอย่าใจร้อน
ใจร้อน นั่งเหรอแม่
แม่บอกหนูแล้วไง อืม
แป้งจีได้มาดูป่ะ
มาน้องมาแต่ว่าแม่แม่หาบัตรไม่ได้ไง
แม่สีนะปู เหรอ
อืม
ประตูมันเล็กกว่าทันเดอร์โดมครั้งที่แล้วอ่ะ
อันนี้แปะไว้แล้วอ่านทุกวัน อืมเข้าใจไหมลูก
อืม แล้วมาม่าเต้นนกอ่ะ
เขาก็ดูอยู่ที่บ้านไม่มีบัตรนะลูก อืมเขารอไปอิมแพค
เหรอ อิมแพคจะได้ไปเหรอ
อืม
หนูจะได้ไปเหรอจะอยู่ถึงไหม
ไม่รู้หนูตั้งใจทำอะลูก
แล้วหนูโชว์ดีไหมแม่
ดี
โอเคใช่ป่ะ
อือ
วีคที่แล้วเพลงที่แม่ชอบนี่ First Love
ใช่แม่ชอบแล้วนี่แม่เอาอูคูเลเล่มาหนูเล่นให้แม่ฟังก็ได้คืนนี้นะลูกนะ
ได้หนูเล่นให้แม่ฟังหนูเล่นได้กี่เพลง
อืมคืนนี้ก่อนนอน
ได้ แม่หนูเขียนหนูอยากได้ไอ้เนี่ยยาสระผมอ่ะมันหมดแล้วอ่ะ
แม่ลืมซื้อมาวันนี้แต่ว่าซื้อของที่หนูสั่งมาครบแล้วแต่คอนแทคเลนส์จะหนูจะเอาสีแบบไหนแม่สั่งไม่ถูก
สายตาหนูสั้นลงอ่ะแม่
อืม
มัน
เออแม่ลืมเอาแว่นมาอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวแม่ฝากพี่ทีมงานให้
อืมเอาสามอันเลยไว้เปลี่ยนไป
อ้วนมากเลย
อ้วนเหรอขอเสื้อ
อยากกินขนมหวาน แล้วน้องนั่งสมาธิทุกคืนนะลูกที่แม่สอนอะให้ทำยังไง
อืม อ้วนเหรอ ใหญ่แต่ขา
แล้วเอาไอ้นั่นน่ะกางเกงที่แม่ซื้อให้อ่ะของเชอรี่รอนเอามาใส่ไงเข้าใจไหม
อืม อืมอืมอืม
อืมเวลาพูดอะไรใช้สติคิดเยอะๆลูกคิดก่อนพูด
อืมก่อนหน่อย
ร้องไห้ อืม คิดถึงลูก ต้องร้อง
ไม่เก่งอะคิดถึงหนูปะ
คิดถึง ทุกคนคิดถึงหนูทุกคนแหละ
เยอะเป็นไงบ้าง
อืมสบายดีลูกอืม
<laughs> เขาสอบเสร็จยังสอบปุ๊บอะไรนะ
ไม่ต้องสอบ
ไม่ต้องสอบแล้วเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ชุดไอ้นั่นน่ะชุดครุยอ่ะหนูจะตัดหรือหนูจะเช่า
ตัด
เราจะไปตัดยังไงอ่ะ
ให้อ้อมมาตัวหนูก็ได้อ้อมมันตัวเท่าหนูนั่นแหละ
อืม
ชุดคุยไม่ลำบากหรอก
ก็เดี๋ยวแม่ต้องรีบไปตัดให้หนูตอนเดือนนี้ไงมันจะหมดเขตอือ
จริงเหรอ
อือ
คุณแม่อย่าพูดอะไรเยอะมากหนูพูดไม่ได้
อือ ใจคิดถึงแม่ก็เขียนการ์ดออกมาหาแม่ทุกวันก็ได้เอ้ทุกปีก็ได้นะ
อืม แม่หนูอยากได้ไอเนี่ยอยากได้ซิงค์อ่ะ
อืม อืม
แต่หนูเขียนไปในนี้แล้วแหละ
อืม
แม่ก็ซีลใส่ถุงพลาสติกมาเลยก็ได้เทออกจากกระป๋อง
เวลาว่างหนูก็ออกกำลังกายลูกเข้าใจไหมลูก
วีที่แล้วหนูว่ายน้ำตลอดเลยแม่เห็นปะ
เห็น
อืม
ก็เล่นโยคะก็ได้อยู่ลูก
อืม โยคะเล่นเองไม่ค่อยเป็น
อืม ก็หัดเล่นมันมันดีกว่าอืมแล้วอยู่กับพี่ๆอยู่กับนันอยู่กับมุกนะลูกนะแม่ชอบให้หนูอยู่ด้วยกัน
เล่นต่อเพลงไงนะหนูโดน downward dog ตลอด อืม
น่ารักดีลูกรู้ไหม ทุกคนชอบหนูอยู่ด้วยกันน่ะอืม
อืม อืม อืมคิดถึงป๊าด้วยอ่ะ
อืมป้าก็คิดถึงป้าเขาดูหนูอยู่ มาก็คิดถึงทุกคนคิดถึงหนูอ่ะ
กูเล็กอ่ะ
เล็กทุกคนนะอูดด้วยนะซิมด้วยลูก
หนูเห็นกูเล็กกันนะโอนะซิมด้วยเห็นลำหมูวันลำหมูดูดู
อืม
อืม ป้ากินเหล้าน้อยลงยัง
ช่วงนี้ไม่กินเลยลูกอืม
จริงเหรอเข้าพรรษาใช่ไหม
อืม
หนูเขียนไว้ตลอดเลย
ใช่ป้าอ่านอยู่ลูกอืม
แล้วพี่อาร์ตอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะมาเชียร์หนูอยู่ลูกวีคหน้ามั้งเห็นโทรศัพท์มาหาแม่อยู่
จริงเหรอ แล้วเขาได้ดูป่ะทุกครั้งอ่ะ
ดูทุกครั้งเลย
แล้วเขาว่าโชว์หนูเป็นไงบ้างโดนพี่อาร์ตลวกกับพ่อลวก
เขาก็บอกว่าดีลูกดี อืม
อืม อยู่ที่นู่นไม่มีกระจิตกระใจแต่ซ้อมไม่ไหว
ตั้งใจลูกเหมือนนี้เนี่ยหนูต้องผ่าถ้าหนูทำได้หนูจะสำเร็จไงลูกหนูเข้ามาเพื่ออะไรทุกคนอยากเข้ามาอยู่ตรงนี้ไงลูกต้องทำให้ได้ ตั้งใจ
อืมก็ทำ
หรือเปล่าลูก
ก็ทำเต็มที่หนูก็เต็มที่ทุกวีคอ่ะ
อืมอย่าพูดพูดน้อยๆลูก
อืม
สิ่งที่ควรพูดสิ่งนี้ไม่ควรพูดนะ ตั้งสติคิดเยอะๆจำคำของครูรักให้ดีนะลูกขยันจริงใจอภัยอดทน รู้ไหมลูก อืมท่องไว้ทุกวันเลยลูกเราเอาคำของแม่อ่านคิดถึงแม่ก็อ่านจดหมายที่แม่เขียนเข้ามา
อืม แม่หนูอยากได้ลิปมันอีกเขียนไว้แล้วแม่ยัง
แม่ซื้อมาให้ไงสองอันหมดแล้ว
หมดแล้ว
อืมซื้อมาเนี่ยสองอันเนี้ย
เย้ แม่เอามาให้เราใช่ไหม
เอามาแล้วลูก
อยู่ในนี้หรอ
อืมพี่เขาเอาพี่อยู่กับพี่เขา
อ๋อ จะเอามาทาแผลหนูเป็นแผลตลอดเลยแม่ดูเดี๋ยว เนี่ย วันนั้นหนูข่วนมันลึกมากเลยเลือดไหลเลือดเตียว
อืม
นั่งก่อน จะวันเกิดน้องแล้วอ่ะ
อืม ก็เดี๋ยว Impact เดี๋ยวพี่เขามาเชียร์หนูเยอะมากเลยตั้งใจเรียนลูก
บอกเพื่อนหนูมาด้วยนะ
อืมเดี๋ยวจะชวนอ้อมมาอ้อมดอกจะมาอยู่แต่เชียร์ทำงานอะ
จี๊บเหรอ
อืม
ทำงานกันหมดแล้ว
ใช่
มันทำงานอะไรกันอ่ะ
มันไม่ว่างอะ แม่ไม่รู้อืม
จริงเหรอ แล้วกูเล็กงานเป็นไงบ้างที่ร้าน
ก็ช่วงนี้ก็เงียบๆหน่อย
หรอ
อืมแต่กูเลยเขาไม่เชียร์ทุกวีคนะลูก
หนูเห็นกูเล็กมาทุกวีคเลยหนูเห็นตลอดอืม
บัตรมันหายากไงลูกงั้นคนมาเยอะกว่านี้อีก
จริงเหรอแต่หนูเห็นป้ายไฟหนูเยอะมากเลยอ่ะของของแม่หรือของแฟนคลับ
อื ม ใช่ โอ้ยมีอีกเดี๋ยวอาแปะเขาทำมาให้อีก
แล้วแปะได้มาดูมั่งไหมอ่ะ
เขาบอกจะมาวีคไหนไม่รู้อ่ะมันหาบัตรไม่ได้อ่ะ
อ๋อ ให้เขาใช้
<laughs>
อืม
อย่าพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีนะลูกนะทุกคนเขามีคนรักนะลูกนะจะพูดอะไรคิดเยอะๆนะลูกนะ
พวกหนูอยู่มาหนูไม่เคยพูดเลยมีแค่วีคนั้นที่หนูอึดอัดหนูก็
ลูก ไม่ได้ลูกหนูต้องอดทนคนดูหนูอยู่นะ
พูดไป
หนูเป็นตัวอย่างของคน ทั่วประเทศลูกเขาดูหนูอยู่
แต่หนูขอโทษแล้วแหละหนูพูดไปหนูก็ไม่ได้คิดหรอกแม่มันก็แบบชั่ววูบอ่ะอืม
แม่ก็รู้มันหนูเป็นยังไงไงก็รู้ไงลูกแต่มันหนูพูดออกไปแล้วมันแก้ไม่ได้ไงแล้วสิ่งที่หนูพูดอะ
อืม
เข้าใจไหมลูก หนักแน่นแล้วก็คิดเยอะๆก่อนพูดลูก
อืมแล้วพี่พี่หมอเป็นไงบ้าง
อืม ก็ เขาก็โหวตหนูอยู่เชียร์หนูอยู่
เขาได้ดูไหมพวกอากูอะไรเงี้ย
ดูเขาดูทุกวีคแล้วลูกอืม
อืม
ทำดีๆลูกทำตัวให้น่ารักเหมือนเดิมลูก ตั้งใจซ้อมแม่ดูหนูตลอดเวลาเลยแม่เห็นหนูกินตลอด
อะไรแม่ทำไมกล้องถ่ายแต่ตอนหนูกินเรา
<laughs> แม่เห็นหนูกินตลอดเลยอ่ะ
ทำไมตอนหนูซ้อมกล้องไม่ถ่ายกับตอนหนูออกกำลังกายกล้องไม่ถ่ายหนูล่ะ
มันไม่เห็น อืม
อืม อืมมันเห็นหนูทั้งวันเลยเหรอมันเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ ก็กล้องเห็นหนูอยู่ตอนนี้ก็เห็นแม่อยู่เหมือนกันว่าแม่คุยอะไรกับหนูอยู่
เหรอ
เพราะฉะนั้นทำอะไรคิดเยอะๆลูกคิดก่อนพูดนะลูกนะกว่าจะเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้มันลำบากคนมากมายที่เขาอยากมายืนตรงนี้ลูกตั้งใจทำให้ดีแล้วหนูจะประสบความสำเร็จนะลูกนะ อย่าร้องไห้ อืม ต้องร้อง แม่รู้ว่าหนูเครียด
มันมีใครมากับแม่แม่มากับแบงค์เหรอ
มากับแบงค์ แบงค์มาเป็นเพื่อนแม่
มาสองคนเหรอ
วันนี้วันแม่ อาม่าทำกับข้าวกินกันกับคุณเล็ก
จริงเหรอ
อืมกับอาป้าอืม
ฝากบอกทุกคนว่าคิดถึงนะ อยากเจอทุกคนมากบางทีหนูก็มองไม่เห็นเหมือนแบบสายตาหนูมันสั้นลงอ่ะ
อืม
อืมถ้าแม่เห็นว่าอะไรหนูขาดแม่ก็ส่งมาให้
อืม แม่กลับบ้านแล้วนะลูก
ต้องกลับแล้วเหรอ
อย่าลืมนะ เราเล่นอันนี้ให้แม่ฟังนะคืนนี้นะ
ได้ได้
เพลง First Love ก็ได้เพลงที่แม่ชอบ
อุ้ยหนูจำคอร์ดไม่ได้แล้วแม่มีคอร์ดไว้ให้หนูไหม
มันมีคอร์ดอยู่ในกระเป๋าแต่แม่ไม่แน่ใจว่ามันเพลงอะไรอ่ะ
พี่บีได้มาดูว่าหนูเห็นพี่เอ็มวีที่แล้ว
มามาทุกวีคแล้วลูกน่ารัก
เฮ้ยแม่หนูลืมเอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปกับแม่ แม่ ส่งรูปที่บ้านมาให้หนูหน่อยดิ
ส่งไม่ได้
ว่าน้องๆอ่ะเขาไม่ให้ส่ง
อ่ะ ดีค่ะดีค่ะค่ะค่ะ แม่น่ารักมากเลยคนนี้น้องมุกน่ารักอยู่กับพี่เบลเยอะนั้นนะชอบอยู่ด้วยกันนะลูกแต่งไทยด้วยไม่ต้องเลิกหนูค่ะค่ะหนู
ใจดีนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เตยแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ตอง ฟุก เขาต้องให้แม่ไปแล้วฟุกจ๋าถ่ายรูปให้พี่นิดนึง หน้าเยินอีกแล้วจะถ่ายรูปทีไรหน้าเยินตลอด
แม่สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
อืม หนึ่ง สอง
งั้นแม่ฝากเบลแน่นะลูก
ขออีกรูปหนึ่งค่ะปุ๊ก
หนึ่ง สอง
เราฝากเครื่องไว้ก่อน
ก็แม่คือ กอดด้วย
แม่นำมาถึงก็กอดเบลเลย
แม่นันมาก่อนหนูก่อน เร็วลูก
ฝากด้วยนะลูกนะ
สุขสันต์วันแม่
ครับ
แม่กลับบ้านดีๆนะ
แม่โทรคุยกับแม่นันอยู่
เห็นลูกกำลังคุยเมาส์กันอยู่เอาแล้วเอา
บอกให้เรียนตั้งใจเรียนนะลูกนะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อีกแล้วเว้ย
แม่บอกทุกคนว่าหนูคิดถึงมากๆแล้วก็
สวัสดีค่ะ
หนูจะอยู่ให้ถึงวิสุดท้าย
อืมพยายาม
กลับบ้านดีๆแม่ขับรถมาเองใช่ไหมขับมาเองใช่ไหม
จ้า ใช่ค่ะมาเอง
เขาให้ไปส่งตรงไหนอะ
เอ๊ะเดี๋ยวทำทางออกไม่ได้ตรงนี้มั้งใช่ไหมเออ
ตรงนี้ หนูเอาไปส่ง
คิดเยอะๆลูกอย่าพูดไม่ดีนะลูกนะ หนูเป็นตัวอย่าง
แม่จิ้งจกมันเยอะ
ก็ไม่ต้องส่งแม่งั้นออกเข้าไปตรงนู้นเดี๋ยวแม่เดินไปเอง
แม่กลับดีๆนะ
ไปจ้ะ ตั้งใจซ้อมเยอะๆนะลูกนะ ขยันนะลูกนะ แม่ดูหนูอยู่ไม่ต้องร้องไห้ไปลูกไปเอาเนี่ยจดหมายแม่อ่านแม่เขียนมาให้ ไปเดี๋ยวเจอกันคอนเสิร์ตลูก ไปนันรออยู่ลูกนันแม่ฝากเบลด้วยลูก นันเอาเบลไปทีลูกไปหาน้ำเงินลูกไม่ต้องร้อง <laughs> นันเอาเอาเบลไปหน่อยลูก ไปลูกนันรออยู่ แม่ไปแล้วลูก
แม่บอกว่าไม่มีเหรอ
จ้า
ที่ทางเบียร์กังวลอยู่เรื่องของท่าเต้น หรือของการจำเนื้อเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีจันทร์อังคารพุธใช่ไหมคะถ้าวางแผนดีๆแล้วโฟกัสดีๆเนี่ย เราจะจัดการทุกปัญหาได้นะคะ แล้วก็ จ <coughs> ริงๆ พี่อุ๋มจะมองว่า วันอาทิตย์จะเป็นวันพักผ่อนหนู relax ไปเลย แล้วจะได้มีมีพลัง แต่ว่า